สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยเช็คภาพเช็คเสียงให้ผมนิดนึงนะครับว่า ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะครับวันนี้อีจันมาอยู่ที่บก.สอทนะครับที่ตำรวจไซเบอร์นะครับ มาติดตามเรื่องของแฮกเกอร์ 9near นะครับแฮกเกอร์ 9near อ่าโอเคขอลูกเพจที่เข้ามาดูแล้วนะครับช่วยกันเช็คภาพเช็คเสียงให้ผมหน่อยนะครับภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับ ตอนนี้ สื่อมวลชนทั้งหมดเนี่ยนะครับกำลังรอ ที่จะรับฟังการแถลงข่าวนะครับของทางสอทนะครับ ว่าการสอบสวนหรือว่าการพูดคุยกับทางแฮกเกอร์ 9near วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่าณตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะฮะว่าเริ่มมีการขยับนะครับน่าจะเป็น ท่านรัฐมนตรี ดี เอส นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับณตอนวันนี้นะครับแฮกเกอร์ 9near นะครับได้เดินทางมาที่บก.สอทนะครับ โดยมีนายทหารพระธรรมนูญเนี่ย เป็นคนพาตัวมานะครับ แล้วก็มีท่านชัยวุฒิธนาคมธนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรี ดี เอส เนี่ยมาร่วมรับฟังการสอบสวนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปฟังการแถลงข่าวตอนนี้เลยนะครับ
ไม่มาอย่าเพิ่งไปดิไปเลยเหรอ มานี่ก่อนเดี๋ยวมานี่ก่อนเอาคนร้ายมาเนี่ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่เอามานี่ก่อนไม่เหรอ เขาเข้าใจผิดเดี๋ยวขึ้นรถไปเลยเหรอ อ๋อไม่ให้พูดใช่ป่ะก็โอเค เออต้องมานี่ก่อนดิ เขาไม่เห็นหน้าอยู่แล้วให้พูดอะไรหน่อย อ๋อคุยไม่รู้เรื่องเอาขึ้นรถไปเลย แล้วจะมาแถลงข่าวว่าจับอะไรให้ ขึ้นรถไปแล้วใช่ไหม เอาตอนแรกว่าจะมายืนด้วยกัน ตกลงคุยไม่รู้เรื่อง ไม่ไม่หมายว่าตกลงว่าจะมา มายืนด้วย แต่เขาจะไปสอบเดี๋ยวอธิบายก็ได้ไม่เป็นไร อาจจะกลัววุ่นวาย เดี๋ยวเราขอผู้จัดการก่อน เทียบก่อนตอนระวัง
ชัดไหมฮะนี่ได้ยินเสียงไหมครับ ลูกเพจได้ยินเสียงไหมฮะ ลูกเพจช่วยเช็คเสียงให้หน่อยครับเสียงชัดไหมได้ยินเสียงไหมฮะ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวเอาจริงๆ โอเคดีกว่าเอาถ้านั่งแล้วก็ไม่เป็นไรโอเค เออเอาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมไม่ผมก็ไม่ไม่ไม่ควรเนี่ย คือ
เอาหนีบเลยหนีบเลยหนีบเลย
ก็เรียนเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ทาง คุณจ่าสิบโทเขมรัตน์นะครับก็ได้ถูกส่งตัวมาที่ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ โดยวันนี้ก็จะมีการ สืบสวนสอบสวนแล้วก็จะนำตัว จ่าสิบโทเขมรัตน์เนี่ยไป ที่บ้านที่พักนะครับเพื่อไป ตรวจสถานที่ด้วยนะครับดูคอมพิวเตอร์ดูอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำงานในการส่งข้อความหรือในการโพสต์ข้อความต่างๆที่ทำความผิดนะครับ
อืม
ซึ่งโทษเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อความอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของชาตินะครับ แล้วก็ส่วนคดีเรื่อง Cyber Security หรือเรื่อง คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ก็จะดำเนินการต่อไปด้วยนะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงพอนะครับ
อืม ค่ะ ผลจากการสอบปากคำตัวจ่าสิบโทเนี่ยใครดีคะ
อ่ะใครจะช่วย
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
รับสารภาพหรือปฏิเสธอะไรยังไงครับ
เราเหยียบ
เรียนอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวไม่ได้เลยพี่ตรงกลางเลยพี่ตรงกลางพี่เป็นหลักพี่เป็นหลักพี่เป็นหลักครับพี่เป็นหลัก
เดี๋ยว <laughs> โอเค
เบื้องต้นนะเบื้องต้น เบื้องต้นก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้แฮ็กแต่เขาซื้อข้อมูลมา
อืม
เขาซื้อข้อมูลมา แล้วเขาเขาก็ทดลองว่าไอ้ตัวเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมีรายชื่อที่ที่เว็บเนี่ย Biz Forum เนี่ย มีรายชื่อเขาไหมเขาลองดู ลองดูแล้วเขาเขามีชื่อเขาจริง ญาติเขาจริงเขาเลยติดต่อซื้อมา ซื้อมาแล้วก็เขาก็โพสต์ครั้งแรกเนี่ยโพสต์ครั้งแรกมันไม่ปัง เพราะเขาจบจบปริญญาตรีด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มันไม่ปังเขาเลยเอารายชื่อที่เขาซื้อมาเนี่ย เอาอินฟลูเอนเซอร์ที่รู้จักก็เลยโพสต์ไปอีกทีนึงคราวนี้ปังใหญ่เลยเขาตกใจเหมือนกัน นะครับ แต่เขาเขารับว่าเขาเป็นคนที่ที่ส่งข้อความไปนะครับ
ซื้อเอาไปทำอะไรซื้อมาเท่าไหร่
อืม
อ่า ซื้อมาเขาบอกว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ อ๋อแปดล้าน record แปดพันบาทครับ
ซื้อจากใครครับผม
แล้วซื้อมาแล้วเขาจะเอาไปไหน
บีสฟอรัมเขาบอกฟอรัม
เขาจะเอาไปไหนฮะ
อืม
เข้ามาบอกว่าเก็บเก็บมาเขาอยากรู้เขาอยากรู้เขาอยากเรียนรู้นะครับ แต่เดี๋ยวเขาเขายินยอมที่จะให้นายทหารรัฐธรรมนูญก็ยินยอมให้ไปค้นที่บ้านพัก
หลักฐาน
ค่ะ
เรากำลังไปค้นที่บ้านพักแล้วก็จะกลับมาอีกทีเนาะ
หลักฐานที่เราได้มาตอนนี้มันบ่งชี้ตามที่เขารับคำสารภาพเลยไหม
รับเขารับแล้วก็หลักฐานที่เขายืนยันว่าที่เราได้หลักฐานในการออกหมายจับเนี่ยมันสอดคล้องกัน
ค่ะ
นะครับ
ตัวแฟนเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
ตัวแฟนเขาเนี่ยเขาทำหน้าที่ดูแลพยาบาลไม่มีหน้าที่เกี่ยวกับตัวนี้เลยนะครับเขา
เขาทำกับใคร
เออ
ไม่มีไม่มีหน้าที่ในการดูแลระบบเขามีหน้าที่ในการดูวอร์ดอะดูดูแลคนไข้นะครับ
ณตอนนี้คือยืนยันว่าทำแค่คนเดียวเหรอคะหรือยังไง
เขาเขารับว่าเขาทำคนเดียวนะครับ
อืม
ข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยเขาเอาไปขายต่อหรือว่าเขาจะเอาเก็บไว้ทำอะไร
เขาบอกว่าเขาซื้อมาเพื่อเพื่อเขาอยากดังเขาอยากลองเขาอยากลองเขาอยากลองว่าว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วมันซื้อจริงไหมแล้วก็ซื้อมาได้
เขาซื้อกับใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนั่นอีกทีรายละเอียดนะครับ
งั้นสรุปณตอนนี้ห้าสิบห้ารายชื่อห้าสิบห้าล้านรายชื่อไม่เป็นเรื่องจริง
แล้วเขาซื้อมา
ไม่เป็นเรื่องจริงครับไม่เป็นเรื่องจริงเขาบอกอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบยืนยันกับพยานหลักฐานที่ได้ที
แล้วการที่เขาได้ข้อมูลเขาซื้อมาจากหน่วยงานรัฐหรือว่าภาคเอกชน
เขาบอกเขาซื้อมาจาก เว็บบีสอะไรนะ บีสฟอรัมครับบีสฟอรัม
เอางี้เดี๋ยวเอาผมช่วยนิดนึงตอนจบเนี่ยคือโดยสรุปเนี่ยเท่าที่ทราบจากข้อมูลจาก
เออ
คนที่ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยไม่ได้การแฮ็กแต่ว่าเป็นการไปซื้อข้อมูลจาก dark web เว็บของพวกแฮกเกอร์เขาก็มีการซื้อขายข้อมูล มีการทำผิดกฎหมายกันอยู่ซึ่งจริงเว็บ BreachForums นี่ก็ถูก เอฟ บี ไอ ปิดไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเว็บ dark web พวกเนี้ยที่พวกแฮกเกอร์เขามาเจอกันมาขายข้อมูลกันมาแลกเปลี่ยนธุรกรรมต่างๆกัน
อืมแปด
นะครับซึ่งเราก็เฝ้าระวังอยู่
แล้ว แล้วข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาห้าสิบห้าล้านเลขหมายเอ้ยห้าสิบห้าล้านเลยชื่อไหม
คืออันนี้มันมันยังไม่ยืนยันไงถึงเราต้องถึงวันนี้ก็นำตัว พันจ่าสิบเอกเขมรัตน์เนี่ยไปที่บ้านไปดูอุปกรณ์ดูข้อมูลคอมพิวเตอร์ต่างๆแล้วก็จะรวบรวมดูว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้างแต่เท่าที่ทราบเบื้องต้นนะครับก็คือข้อมูลนี้ยังไม่ได้รั่วไหลไปไหน ยังไม่ได้เอาไปขายหรือเอาไปใช้อะไรนะครับซึ่งเขาก็อ้างว่าเขาทำลายไปแล้วด้วยนะครับ
มันจะมั่นใจได้ยังไงอะคะในเมื่อข้อมูลพวกนี้เขาโพสต์ไปแล้วบางส่วนด้วยอะค่ะ
ก็มีพบบางส่วนไงถึงบอกแต่ว่าข้อมูลในในภาพรวมที่เขาบอกเป็นล้านล้านชื่อเนี่ยที่เขามีเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตรวจสอบดูอันนี้อันนี้เป็นการ เรียกเป็นการให้ให้คำให้การเบื้องต้นนะครับนี่นักข่าวก็เดี๋ยวรอรอทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทาง
ครับให้การ อืม
ผู้บังคับบัญชาของทางเขาเรียกนะกรมพระธรรมนูญใช่ไหม
ครับผมนายการ
มันก็
ค่ะ
ครับ
ในฐานพระธรรมนูญเขาก็จะสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะเป็นตามกระบวนการ
ให้ข้อมูลที่
ผมให้ข้อมูลได้แค่นี้แหละเพราะว่าบางเรื่องมันก็ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมน่ะมันพูดมากไปก็อาจจะไม่ถูกต้องด้วย
อีก
ผู้
อาจจะ
อีกนิดนึง
บัญชาการนะผู้บัญชาการครับเขาก่อนหน้านี้เขาหนีไปไหนมาหลายวันเนี่ย
ไม่ชัดเจนดี โอเคนะ
เขาบอกว่าเขาปิดไปแล้วก็เขาไปหลายที่เขาตระเวนไปทั่วเลยเพื่อเพื่อไม่ให้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตำรวจเนี่ยส่งไป ตรวจ ซุ่มดูในเป้าหมายสำคัญที่เป็นบุคคลเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเขา
เขาหนีคนเดียวเหรอฮะ
เขาหนีไปครับ
ไม่หนีคนเดียวใช่ไหม
ตัว หนีคนเดียวครับครับ
แล้วตอนที่เขา
เขายืนยันอย่างนั้นนะเขายืนยันอย่างนั้น
อืมแล้วตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยพื้นที่ที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านเขาหรือว่าเขาอยู่หน่วยงานที่เขาทำงาน
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ฟังรายละเอียดจริงๆนะครับไม่ได้ฟังรายละเอียด
ส่วนขั้นตอนในการดำเนินคดีอะค่ะ
ตัวภรรยาเขาเขาให้การว่าไงบ้างฮะได้คุยกันไหมฮะ
จะมีการให้ประกันตัวไหมคะหลังจากนี้
เป็นเรื่องเดี๋ยววันนี้เราสอบเสร็จเราตรวจค้นเสร็จที่เขาพยานหลักฐานในการตรวจค้นเนี่ยเราก็มาสอบยืนยันใน หลักฐานในการตรวจค้นอีกครั้ง ตอนนี้ทางสอทเองก็ประสานกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อให้มาร่วมในการตรวจค้นในการเก็บพยานหลักฐานนะครับหลังจากนี้ก็จะนำตัวไปฝากขัง
ค่ะ
ศักยภาพที่เขาเรียนจบมาไอ้ไอ้
ครับ
โอเค
สารสนเทศเนี่ยเขาสามารถแฮ็กข้อมูลได้ขนาดนี้ไหม
ไปก่อนไปก่อน
แฮกไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้แฮกแต่ว่าเขาเขาไปซื้อมานะครับ
หมายคนเดียวอ่ะคนเดียวอ่ะ
แล้วเขาใช้คนเดียวกัน
และเป็นข้อมูล
ครับ
กับคนที่ส่งข้อความข้อความเลขประธาน
ของหน่วยงานรัฐหรือเปล่า ท่าน ท่านรัฐมนตรีอย่าเพิ่งหนี ท่านรัฐมนตรีอย่าเพิ่งหนี เอาไม้มา
อ่าเดี๋ยวนะฮะตอนนี้ เมื่อให้สัมภาษณ์เสร็จแถลงข่าวเสร็จในเบื้องต้นนะฮะทางรัฐมนตรีแล้วก็ ท่านผู้บัญชาการสอทนะครับก็เดินออกจาก กำลังจะออกจากสอทไปนะครับสื่อมวลชนก็ตามกันอยู่นะครับ อ่านะฮะก็สรุปกันคร่าวๆนะครับว่าในตอนนี้นะฮะหลังจากการสืบสวนสอบสวนในวันนี้แล้วเนี่ยทางผู้บัญชาการสอทนะครับก็ได้บอกว่า ห้าสิบห้าล้านรายชื่อนั้นไม่มีจริงนะครับทาง จ่าสิบโทเขมรัตน์เนี่ยได้ เปิดเผยข้อมูลว่า ทาง ตัวของจ่าสิบโทเขมรัตน์เนี่ยได้ ซื้อข้อมูลมา แปดล้านรายชื่อ แปดพัน บาทนะครับ
รวมถึงคนที่เอาข้อมูลไปก็มีความผิดด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งในกฎหมายมีผลบังคับใช้มาหนึ่งปีแล้ว
ครับท่าน
ผมก็เชื่อว่าหลายหน่วยงานก็ปรับตัวมาแล้วตอนนี้เรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ อาจจะเกิดในอดีตด้วยสะสมกันมาเราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันรั่วในช่วงไหนนะครับหรือจากจากหน่วยงานไหน
อืม เป็นไปได้ไหมที่ว่าคนร้ายคนเดียวแล้วมันสามารถทำได้ขนาดนี้รัฐมนตรีเองเชื่อไหมตามประสบการณ์
ผมบอกไปแล้วครับอันนี้เป็นกระบวนการของเจ้าหน้าที่เขาสืบสวน
แสดงว่ามันต้องมีผู้ร่วมขบวนการใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอจากทางสืบสวนสอบสวนแล้วกันนะ
แล้ว
เอารถมา
ในตัวฐานะรัฐมนตรีเองเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะว่าโอ้โหทหารเด็ก
ก็เป็นไปได้หมดแหละครับมันดูเคยดูหนังแบบว่าฝรั่งบางทีว่าคนเดียวมันก็เจาะได้ทั้งระบบเลยก็มี
จริงอ่ะ อ๋อแต่แล้วที่เขา
<laughs> หรือเป็นกระบวนการก็มีแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าการเอ่อจะดิสเครดิตหรอกเป็นเรื่องของคนบุคคลคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีความ
ที่เขาโพสต์ว่า
สนใจเรื่องนี้แล้วก็ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องส่วนเรื่องว่ามูลเหตุจูงใจจริงๆหรือว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างเดี๋ยวก็ให้กระบวนการยุติธรรมเขาดำเนินการไปแล้วกันนะ
อ้าวแต่มันมีการมันมีการ แต่มันมีการ
ตาม
ท่านคะ
แชทกันในข้อมูล
กฎหมาย
ท่านคะ
ไม่ใช่เลยว่าอ่าไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสปอนเซอร์
วันก่อนที่ท่านแถลงข่าวกับวันนี้ข้อมูลมันเหมือนกับว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยอะค่ะท่าน
ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสปอนเซอร์หรือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอย่างเงี้ย
ก็วันนั้นยังไม่ได้คนร้ายไงวันนี้เขาสืบสวนสอบสวนอยู่นะ
อ่าแล้วเรื่องที่ว่าไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์หรือไม่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยความหมายมันคืออะไร
เห็นบอกใครมีคนถามครับไม่เกี่ยว
อ่างั้น
ท่านรัฐมนตรีก็ เลี่ยงที่จะตอบคำถามนะครับตอนนี้ ได้เดินขึ้นรถตู้ไปแล้วนะครับ ได้เดินขึ้นรถของท่านไปแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องที่ ในวันนี้นะฮะทางทีมข่าวอีจันนะฮะมาอยู่ที่บกสทนะครับก็คือ สืบสวนสอบสวนเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ทางจ่าสิบโทเขมรัตน์นะครับหรือว่าแฮกเกอร์ nine near ก็ได้เข้ามาพบกับตำรวจส ตำรวจของสอทนะครับโดยที่มีนายทหารพระธรรมนูญเนี่ย พาตัวเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสรุปกันด้านในนะฮะ โอเค ตอนนี้ เสร็จสิ้นการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับทางท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นรถออกจากที่บกสทไปแล้วนะครับ ก็ จากการที่ ผู้บัญชาการสอทนะครับได้เปิดเผยมานะครับห้าสิบห้าล้านรายชื่อที่ทางแฮกเกอร์เนี่ยได้พูดขึ้นมาได้ได้ได้มีการโพสต์ลงโซเชียลไว้ตั้งแต่ ในตอนแรกนะครับก็ยืนยันว่าไม่ไม่มีจริงนะครับโดยจากข้อมูลที่ได้พูดคุยกับทาง แฮกเกอร์เนี่ยก็บอกว่าเขาซื้อมาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนแฮกมาแต่ว่าเขาซื้อมาจาก จากเว็บไซต์ฟอรัมหนึ่งนะครับก็ได้มาในราคา แปดพัน บาทต่อแปดล้านรายชื่อนะครับ เท่าที่ผอ.ผู้บัญชาการสอทบอกนะครับก็คือซื้อมาในราคา แปดพัน บาทนะครับแล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยไปที่ไหนนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ข้อมูลอื่นๆต่อจากนี้ก็จะต้องรอให้มีการ สืบสวนสอบสวนแล้วก็มีการตรวจค้นที่บ้านพักของแฮกเกอร์ จ่าสิบโทเขมรัตน์นี้ก่อนนะครับ และในขณะ <coughs> ในขณะเดียวกันนะครับทาง ท่านชัยวุฒินะครับชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรี ดี เอส นะครับก็ได้มีการยืนยันย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า พฤติการของแฮกเกอร์รายนี้นะครับการเปิดเผยชื่อต่างๆนานาขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในในทางการเมืองนะครับใดๆแล้วก็จะไม่กระทบต่อการเลือกตั้งนะครับเพราะว่ารายชื่อที่เปิดเผยขึ้นมาเนี่ย อ่าไม่ รายชื่อที่ทางแฮกเกอร์กล่าวอ้างขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยไปในช่องทางไหนนะครับมีเพียงการลง ลงขายลงโพสต์โพสต์ขายในในเว็บไซต์เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการเปิดเผยในช่องทางอื่นๆใดๆนะครับ <coughs> ทางรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าไม่ไม่กังวลว่าจะกระทบกับการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าการ กระทำอันเนี้ยยังไม่มี อย่างที่บอกครับยังยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อไปในทิศทางไหนทำให้ก็มั่นใจได้ว่าจะไม่กระทบการเลือกตั้งส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ทางรัฐมนตรีบอกว่าน่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ สอดคล้องกับที่ผู้บัญชาการสอทเองก็พูดนะครับว่า จากการสอบสวนเนี่ยพบว่าเขาตัวแฮกเกอร์เนี่ยอยากดัง นะครับก็เลยลองซื้อมา ลองซื้อรายชื่อมาแล้วก็เอามาโพสต์ขายนะครับ ซึ่งไม่ได้มีเหตุผลอื่นเนี่ยแฝงนะครับอันนี้คือทาง ผู้บัญชาการสอทกับท่านรัฐมนตรี ดี เอส เนี่ยพูด ในลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วน เหตุผลทั้งหมดเนี่ยสาเหตุทั้งหมดเนี่ยจะต้องรอการสืบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับในในตอนที่ท่านรัฐมนตรี ดี เอส เนี่ยเดินทางมาถึงที่กองบัญชาการสอทนะครับท่านก็ได้มีการพูดสั้นๆกับสื่อไปนิดนึงนะครับบอกว่า ยังไงเนี่ยเมื่อสอบสวนแล้วพบตัวผู้กระทำความผิดหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเนี่ยก็จะ ดำเนินการทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ อ่านะครับวันนี้นะครับทางบกอ่าทางทีมข่าวอีจันนะฮะก็มาอยู่ที่บกสทนะครับผมย้ำอีกทีนึงเรามาอยู่ที่บกสทนะครับเรามาพูดเรามาติดตามในเรื่องของการนำตัวแฮกเกอร์ 9near นะครับมาพบกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อที่จะให้ปากคำนะครับโดยที่มี นายทหารพระธรรมนูญเนี่ยมาด้วยนะครับเนื่องจาก ตัวแฮกเกอร์ 9near เนี่ยมี อ่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ ยศจ่าสิบโทนะครับสังกัดกรมหนึ่งใน ใน สังกัดของกองทัพบกนะครับ ก็เลยจะต้องมีนายทหารพระธรรมนูญเนี่ยมามาร่วมด้วยนะครับมาร่วมในการสอบสวนด้วยนะครับ <coughs> รวมทั้งได้มี รัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรี ดี เอส นะครับก็ได้มาร่วมติดตามรับฟังการสอบสวนด้วยแล้วก็ได้มีการร่วมกันแถลงข่าว พร้อมกับทางผู้บัญชาการสอทไปด้วยนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดณตอนนี้นะครับ ทาง <coughs> ผู้บัญชาการสอทเนี่ยก็ตอนนี้เราเราจับได้เรื่องหนึ่งชัดๆเลยคือว่าห้าสิบห้าล้านรายชื่อเนี่ยไม่มีจริงนะครับ มีแค่รายชื่อที่ เท่าที่ทาง ผู้ต้องหาเนี่ยได้บอกกับ ทางสอทนะครับก็คือมีทั้งหมดแปดล้านรายชื่อนะครับแล้วก็ เขาไม่ได้แฮ็กเขาซื้อมาในราคา แปดพัน บาทนะครับที่ทำไปทั้งหมดเพราะอยากดังนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้ได้รับฟังจากการแถลงข่าวกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวข้อมูลข้อมูลในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกเพจติดตามได้ทางเพจอีจันนะครับเดี๋ยวเราจะมีการลงข่าวรายละเอียดของข่าวนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีธนาวุฒิเอ่อรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับก็ได้มีการพูดไว้ว่า เรื่องนี้เรื่องของการปล่อยชื่อหรือว่าการแอบอ้างแอบอ้างตรงนี้ของแฮกเกอร์ 9near เนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองนะครับแล้วก็จะไม่มี จะจะไม่มีผลกระทบใดๆกับกับในทางการเมืองแน่นอนเพราะว่า รายชื่อยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะครับมีแค่การโพสต์ขายเท่านั้นนะครับแล้วก็ใน ในทางการเมืองเนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าก็ ที่มีการเอาไปพูดกันเพราะว่ามีความต้องการที่จะดิสเครดิตกันเฉยๆนะครับแต่ว่าณณตรงนี้ก็ยืนยันนะครับว่า ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อ ออกมาแล้วก็จะไม่กระทบกับการเมืองนะครับส่วน เมื่อการสอบสืบสวนสอบสวนเนี่ยไปจนถึงจุดสิ้นสุดแล้วพบว่ามีผู้กระทำความผิด เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็ ยืนยันว่าจะดำเนินคดี ทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนครับผมนะครับวันนี้ก็ทีมข่าวอีจันก็มาติดตามกันอยู่ที่นี่นะครับก็ วันนี้ เท่านี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ได้มีการพาตัวของผู้ต้องหาแฮกเกอร์ 9near เนี่ยออกไปแล้วนะครับแล้วก็ คาดว่าจะมีการนำไป ตรวจสอบ ตรวจค้นที่บ้านพัก ใน ในจุดที่ เป็นบ้านพักนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังยังยังไม่มีงานข้อมูลแต่ว่าเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับสำหรับรายละเอียดของการแถลงข่าววันนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามได้ที่หน้าเพจอีจันนะครับวันนี้ทีมข่าวอีจันขออนุญาต จบ Live นี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับเรื่องนี้เรามีอัปเดตตรงไหนเราจะรีบ มารายงานให้ลูกเพจทุกคนได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ